สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ กับครูอิ๋วคนนี้คนเดิมค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและลบเศษส่วนมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับความรู้กันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะจะอยู่ในเอกสารประกอบการเรียนรู้นะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในหน้าที่ สามสิบหก นักเรียนสามารถทำพร้อมๆกับคุณครูได้นะคะ เรามาดูกันค่ะ สมศักดิ์วิ่งออกกำลังกายเศษห้าส่วนสิบสองชั่วโมง เตะฟุตบอลอีกเศษสามส่วนสิบสองชั่วโมง สมศักดิ์ใช้เวลาออกกำลังกายทั้งหมดเท่าใดนะคะ พอเราอ่านโจทย์เสร็จแล้วเราก็จะมาวิเคราะห์โจทย์กันนะคะ โจทย์ที่เขากำหนดมาให้นะคะหนึ่ง หนึ่งเลยนะคะ ก็คือสมศักดิ์วิ่งออกกำลังกายใช่ไหมคะ กี่ชั่วโมงคะ เศษห้าส่วนสิบสองชั่วโมงใช่ไหมคะ แล้วต่อไปสมศักดิ์ทำอะไรคะ สมศักดิ์เตะฟุตบอลอีกเท่าไหร่คะ อีกเศษสามส่วนสิบสองชั่วโมงนะคะ ทีนี้โจทย์เขาถามว่าอะไร โจทย์เขาถามว่าสมศักดิ์ใช้เวลาออกกำลังกายทั้งหมดเท่าไหร่ เด็กๆคิดว่าโจทย์ในข้อนี้เราจะใช้วิธีอะไรคะ วิธีบวกหรือว่าวิธีลบเอ่ย วิธีบวกใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาถามว่าสมศักดิ์ใช้เวลาออกกำลังกายทั้งหมด แสดงว่าเป็นการบวกนั่นเองใช่ไหมคะ พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ ซึ่งประโยคสัญลักษณ์เราจะเขียนได้ว่า เศษห้าส่วนสิบสองบวกกับเศษสามส่วนสิบสองเท่ากับสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ พอนักเรียนทราบประโยคสัญลักษณ์แล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหากันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็จะเป็นการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ ซึ่งการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเนี่ยเราต้องรู้ว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไรนะคะ คืออะไรคะ คือสมศักดิ์วิ่งออกกำลังกายเท่าไหร่คะ เศษห้าส่วนสิบสองชั่วโมง และโจทย์กำหนดครั้งที่สองก็คือ เตะฟุตบอลอีกเท่าไหร่เอ่ย อีกเศษสามส่วนสิบสองชั่วโมงค่ะ และสิ่งที่โจทย์ถามล่ะคะเด็กๆ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ สมศักดิ์ใช้เวลาออกกำลังกายทั้งหมดเท่าใดใช่ไหมคะ พอเราทราบแล้ว เราก็จะมาวางแผนแก้โจทย์ปัญหากันนะคะ โดยคุณครูก็จะสร้างเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งคุณครูก็จะแบ่งส่วนเป็นกี่ส่วนคะ เป็น สิบสอง ส่วนเท่าๆกันใช่ไหมคะ และทีนี้เรามาดูกันค่ะ สมศักดิ์วิ่งออกกำลังกายเท่าไหร่เอ่ย เศษห้าส่วนสิบสอง คุณครูก็จะระบายสีไปทั้งหมด ห้า ส่วนใช่ไหมคะ ซึ่งทั้งหมดมี สิบสอง ส่วน เราจะเขียนเป็นรูปของเศษส่วนได้ว่า เศษห้าส่วนสิบสอง ค่ะ แล้วต่อไป สมศักดิ์ทำไงต่อคะ เตะฟุตบอลอีกเท่าไหร่เอ่ย อีกเศษสามส่วนสิบสอง คุณครูก็จะระบายสีไปอีก สาม ส่วน ซึ่งเราจะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า เศษสามส่วนสิบสอง และทีนี้เด็กๆทราบไหมคะว่า สมศักดิ์เนี่ยออกกำลังกายทั้งหมดเท่าไหร่ ทราบไหมเอ่ย อ่ะ ทีนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาแก้โจทย์ปัญหาในข้อนี้กันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะ ซึ่งเราก็ได้เขียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ ก็คือเศษห้าส่วนสิบสองบวกกับเศษสามส่วนสิบสอง เท่ากับสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเขียนวิธีทำกันนะคะ วิธีทำนะคะ เราก็จะนำสิ่งที่เขากำหนดให้นะคะ ก็คือสมศักดิ์วิ่งออกกำลังกายเท่าไหร่คะ เศษห้าส่วนสิบสอง ชั่วโมง ต่อไปค่ะ และสมศักดิ์ทำอะไรอีกคะ ก็คือเตะฟุตบอลอีกเท่าไหร่เอ่ย เศษสามส่วนสิบสอง ชั่วโมงใช่ไหมคะ ทีนี้สิ่งที่เขาถาม เราก็จะมาเขียนข้างล่างนะคะ เขาถามว่าสมศักดิ์ใช้เวลาออกกำลังกายทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ซึ่งคุณครูก็จะนำสิ่งที่สมศักดิ์ทำนะคะ ก็คือวิ่งออกกำลังกายเท่าไหร่คะ อ่า เศษห้าส่วนสิบสอง ชั่วโมงใช่ไหมคะ บวกกับเศษสามส่วนสิบสอง ชั่วโมงค่ะ ทีนี้คุณครูก็จะนำสองจำนวนนี้ไปบวกกันนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าตัวส่วนเท่ากันคือเลขอะไรเอ่ย เลขสิบสองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูตัวเศษก็คือเลขห้ากับเลขสาม ห้าบวกกับสามได้เท่าไหร่เอ่ย ห้าบวกกับสามได้เท่ากับแปดใช่ไหมคะ ดังนั้น เศษห้าส่วนสิบสองบวกกับเศษสามส่วนสิบสองก็ได้เศษแปดส่วนสิบสอง แล้วหน่วยคืออะไรคะ หน่วยก็คือชั่วโมงนั่นเองค่ะ พอเราทราบคำตอบแล้วนะคะ เราก็จะมาตอบกันนะคะ ตอบตอบ ในการตอบเราก็จะเอาสิ่งที่เขาถามนะคะ มาตอบด้วยก็คือ สมศักดิ์ใช้เวลาออกกำลังกายทั้งหมดเศษแปดส่วนสิบสองชั่วโมงค่ะ ทีนี้พอเราได้คำตอบเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าสิ่งที่เราตอบเนี่ยถูกหรือเปล่านะคะ โดยการตรวจสอบนะคะ ความสมเหตุสมผลของคำตอบค่ะ คุณครูก็จะนำผลลัพธ์นะคะที่เราได้นะคะ เรามาดูกันสิคะว่าเศษแปดส่วนสิบสองมากกว่าเศษห้าส่วนสิบสองและเศษสามส่วนสิบสองใช่ไหมคะ ดังนั้นเศษแปดส่วนสิบสองจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ ในข้อนี้นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ ตัวอย่างที่สองก็จะมีในเอกสารประกอบการเรียนรู้นะคะ ในหน้าที่สามสิบหกเหมือนเดิมเลยนะคะ ในข้อที่สองซึ่งในหนังสือนี้นะคะ จะเป็นเศษสามส่วนสิบขึ้นก่อนนะคะ คุณครูฝากให้นักเรียนแก้ไขเป็นเศษหกส่วนสิบขึ้นก่อนนะคะ เรามาดูโจทย์กันเลยค่ะ อินเดียอ่านหนังสือวันแรกเศษหกส่วนสิบเล่ม วันที่สองอ่านไปเศษสามส่วนสิบเล่ม วันแรกอ่านมากกว่าวันที่สองเท่าใดนะคะ พอเราอ่านโจทย์เสร็จแล้วเราก็จะมาวิเคราะห์โจทย์กันค่ะ สิ่งที่เขากำหนดให้ครั้งแรกเลยก็คือ อินเดียอ่านหนังสือไปกี่เล่มคะ ไปเศษหกส่วนสิบเล่ม แล้ววันที่สองล่ะคะ อินเดียอ่านหนังสือไปกี่เล่ม อ่านไปเศษสามส่วนสิบเล่มใช่ไหมคะ ทีนี้โจทย์เขาถามอะไรคะ โจทย์เขาถามว่าวันแรกอ่านหนังสือมากกว่าวันที่สองเท่าใด แสดงว่าโจทย์ในข้อนี้เป็นการบวกหรือว่าการลบเอ่ย เป็นการลบใช่ไหมคะ เราถึงจะทราบผลลัพธ์นั่นเองค่ะ ซึ่งพอเราได้วิธีคิดแล้วเราก็จะมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เลยนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้ก็จะได้เป็นเศษหกส่วนสิบลบกับเศษสามส่วนสิบเท่ากับสี่เหลี่ยมค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาดูขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหากันนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ก็คืออินเดียอ่านหนังสือวันแรก เศษหกส่วนสิบเล่มนะคะ และสิ่งที่เขากำหนดให้ครั้งที่สองก็คือ วันที่สองอ่านไปเศษสามส่วนสิบเล่มนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่โจทย์ถามกันบ้างค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามเขาถามอะไรเอ่ย เขาถามว่าวันแรกอ่านมากกว่าวันที่สองเท่าใดใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะก็คือการวางแผนแก้โจทย์ปัญหาค่ะ คุณครูก็จะวาดรูปสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่งคุณครูก็จะแบ่งออกเป็นส่วนเท่าๆกันกี่ส่วนเอ่ย ทั้งหมด สิบ ส่วนด้วยกันค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าอินเดียอ่านหนังสือวันแรกเท่าไหร่คะ หก เล่ม คุณครูก็จะระบายสีไปทั้งหมด หก ช่องด้วยกัน หก ส่วนด้วยกันนะคะ จากทั้งหมด สิบ ส่วนด้วยกันนะคะ ซึ่งเราจะเขียนในรูปของเศษส่วนได้ว่า เศษ หก ส่วน สิบ ค่ะ ต่อไปค่ะ วันที่สอง อินเดียอ่านหนังสือไปกี่เล่มคะ ไป สาม ส่วนนะคะ จากทั้งหมด สิบ ส่วน ซึ่งเราจะเขียนในรูปของเศษส่วนได้ว่า เศษ สาม ส่วน สิบ นั่นเองนะคะ ทีนี้โจทย์ที่เขาถาม เขาถามว่าอะไรคะ เขาถามว่าวันแรกอ่านมากกว่าวันที่สองเท่าไหร่ ถ้าเราต้องการทราบ เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะก่อนที่เราจะไปหาคำตอบนะคะ เราจะมาแก้ปัญหากันก่อนนะคะ ข้อที่สามนี้นะคะ เป็นการแก้ปัญหา โดยเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้ก็จะได้เป็น เศษ หก ส่วน สิบ ลบกับเศษ สาม ส่วน สิบ เท่ากับสี่เหลี่ยมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาแสดงวิธีทำกันนะคะ วิธีทำนะคะ เราก็จะมาดูค่ะว่าอินเดียอ่านหนังสือวันแรกเท่าไหร่คะ เศษ หก ส่วน สิบ เล่มใช่ไหมคะ แล้ววันที่สองนะคะ วันที่สองอ่านไปเศษ สาม ส่วน สิบ เล่มใช่ไหมคะ ทีนี้สิ่งที่เขาถามเขาถามอะไรคะ เขาถามว่าวันแรกอ่านมากกว่าวันที่สองเท่าไหร่ คุณครูก็จะเอาวันแรกนะคะ ซึ่งเป็นเศษ หก ส่วน สิบ นะคะ มาวางก่อนเลยนะคะ ลบกับเศษ สาม ส่วน สิบ นะคะ ซึ่งเป็นวันที่สอง เด็กๆสังเกตไหมคะว่าส่วนเท่ากันคือเลขอะไรเอ่ย เลข สิบ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูตัวเศษก็คือเลข หก กับเลข สาม หก ลบ สาม ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ หก ลบ สาม ก็ได้ สาม ใช่ไหมคะ ซึ่งคำตอบในข้อนี้ก็จะได้เป็นเศษ สาม ส่วน สาม นั่นเองค่ะ แล้วหน่วยคืออะไรเอ่ย หน่วยก็คือเล่มใช่ไหมคะ ทีนี้พอเราทราบคำตอบแล้วเราก็จะมาตอบกันค่ะ ตอบตอบ ในการตอบเราก็จะมาเขียน สิ่งที่เขาถามด้วยนะคะ ก็คือวันแรกอ่านมากกว่าวันที่สองเป็นเท่าไหร่คะ เศษสามส่วนสิบเล่มนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ พอเราทราบแล้วเราก็จะมาตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะคะ ของคำตอบนะคะ ซึ่งเศษสามส่วนสิบน้อยกว่าเศษหกส่วนสิบและเศษสามส่วนสิบนะคะ ดังนั้นเศษสามส่วนสิบจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆพอเข้าใจเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเศษส่วนหรือยังคะ ทีนี้เราไปดูการบ้านในวันนี้กันค่ะ การบ้านในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะทำในเอกสารประกอบการเรียนรู้นะคะ ในหน้าที่ สามสิบหก นะคะ ซึ่งในข้อนี้นะคะก็จะเป็นคะแนนเก็บด้วยนะคะ เด็กๆทำให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าข้อสามเนี่ยเขาบอกว่า เอซื้อแป้งมาทำขนมเค้กเศษสี่ส่วนเก้ากิโลกรัม ปุ้มซื้อมาเพิ่มอีกเศษห้าส่วนเก้ากิโลกรัม เอมีแป้งทำขนมเค้กกี่กิโลกรัมนะคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์โจทย์เสร็จแล้วนักเรียนก็จะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ต่อไป ทีนี้พอนักเรียนได้ประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้ว นักเรียนก็จะมาทำหน้าที่ สามสิบแปด นะคะ หน้าที่ สามสิบแปด นะคะ ให้นักเรียนเขียนหัวเขียนข้อไปด้วย ข้างบนก็จะเป็นข้อสามนะคะ เขียนข้อสามลงไปด้วยนะคะ จากนั้นให้นักเรียนวิเคราะห์โจทย์ในข้อสามเนี่ยนำมาเขียนลงในหน้าที่ สามสิบแปด นะคะ ซึ่งจะเป็นคะแนนเก็บด้วยนะคะ คุณครูขอฝากย้ำอีกนิดนึงนะคะ ในการเขียนคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจเขียนไม่ต้องรีบ เพราะว่าคุณครูต้องอ่านให้ละเอียดนะคะ บางคนเขียนมาคุณครูอ่านไม่ออกเลยลูก ฝึกพยายามเขียนให้สวยงามนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอพอเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ